ไปดูคอนโดผ่อนตรงกันค่ะ Welcome to พัทยาค่ะทุกคน ตอนนี้โออยู่ที่โครงการให้ลูกค้าผ่อนตรงกับเรา 0% เลยค่ะ เครดิตไม่ดีทำอาชีพอิสระ ซื้อได้ไหมนะซื้อได้แน่นอนค่ะ ผ่อนตรงกับเราได้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กับช่องโอไว้ด้วยนะคะ เราไปดูห้องกันค่ะ และนี่คือห้องตัวอย่างค่ะทุกคน 25 ตารางเมตร สวยๆ แบบนี้เลยค่ะเฟอร์นิเจอร์ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ได้ไปหมดเลยค่ะ แถมผ้าม่านด้วยนะคะทุกคน มุมนี้ให้คุณสามีไปเลยค่ะ Air Condition TV จัดสรรให้ตามนี้เลยค่ะทุกคนโต๊ะทานข้าว ไปดูในส่วนของครัวกันค่ะให้อะไรบ้าง ตัดเครื่องซักผ้า built-in ให้แบบนี้เลยค่ะทุกคน ซิงค์ล้างจานนะคะ เตาไฟฟ้า ตู้เย็น ดูดควันก็มานะคะ แถมเตาไมโครเวฟด้วยนะคะ และนี่ค่ะห้องอาบน้ำสุขภัณฑ์ค่ะ ล้างหน้าไหมคะ ไม่หมดค่ะไปดูระเบียงกันจ้า ให้ระเบียงใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะทุกคน ถ้าอยากรู้ว่าผ่อนตรงได้จริงหรือเปล่า ทักหาโอได้เลยนะคะ เราเจอกันที่พัทยาค่ะทุกคน